สวัสดีค่ะปายา
สวัสดีค่ะพ่อหลายหลายเพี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 ย
หลายหลายป่ะเอ้า
เก้าละปลาเก้าละ ท่านนี่เมียดอกบาน
มาได้ <laughs> มาได้กับมันยำนั่นบ่
เออ ผลให้งามผลมึงดูผลพี่น้องผล
เอาตัดค่ะตัดไป
ตัดจะไหนบ่มีบางให้ตัด
มันตัดไว้หรอบ่
ตัดแล้วเด้ เพราะว่ามันมันบ่มันนั่นมันบ่อยู่เลิก
อ๋อมีดิน
ก็เปิดไฟ ฮะ นะ
ผัดผัดเฮ็ดค่าหลายๆน่ะคือบ่กินค่ะเขาต้องเอาเด้อพี่ยะคันเอาบ่เป็นเตา เท่าหมด อืมงามคัก เจ้าของกระตาเพิ่นบ่เอา
กินกินเนี่ย
เอาบ่เจ้าของกระตาพี่ยะคันบ่เอาอย่าดึงขึ้นมาได้อ
คิดว่าเจ้าของกระตาบ่เอาดอกไฟผู้อื่นเขาเจ้าเอาซะ
เอาไว้มันเอาไว้พูนเอาซะเนาะ
อืม
เฮ็ดเผิ่งขาลาย งามอยู่ แต่ว่าเจ้าของกระตาเพิ่นบ่เอาเด้เฮาก็เลยบ่ได้เอา เห็นงามเห็นงามงามจังซี่ก็คิดฮอดเพื่อนสาวคุณโอ เฮ็ดผึ่งเขาโอ้บ่แม่นเฮ็ดผึ่งอันหวาน นี่เจ้าของกระตาเพิ่นจะเอาแตาเฮ็ดอันนี้มานี่
อืม
เห็นบ่
เพราะว่ามีคนจะกินเห็ดอันนี้เด้
อืม หาดอกอยู่แต่หั้งบ่สวย
อืมนี่ นี่ละ จะล้างออกใส่น้ำเกลือดีๆเกียงใส่น้ำยานาง ความหวานบ่ต้องห่วง
เหลียวเหนียวตุยตุยเลย
อืมใส่ใส่ข้าวเบียร์น้ำเหนียวจุยจุย
ความแซ่บบ่ต้องห่วงผงชูรสละลายก็แซ่บ
พุ่น ย่างสวนกันอยู่ซุมื้อก็ยังมีอยู่เฮ็ดก็ได้เนาะ
อ่ะก็ดีบ่ล่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นเฮามาเฮาคือบ่ได้หรอ
หลายคน
บ่มื้อเฮามาสองคนแม่
อ้าวบ่ได้มาฮอดพี่เด้
แม่น
อ่ะ
เอาก็มีแฟลช เปิดไฟ
เปิดไฟก่อน
ดอกงามเนาะ
มันมืดป่ะ งามงาม
หลายดอกอยู่เด้
โอ้
อู้
มันเปียเหรอ
บ่มดึงขาบ่ถึกจังหวะ
จังว่าไม่ทับ
อืม อืม เห็นบ่ตั้งหลายดอก
ตั้งหลายดอกแล้ววะ
เอ้ยคุณดี นี่เห็นบ่
อืม สวย
อยู่เนาะ
อืม
ฮะ
อืม
นะ
อืม
ดีเนาะ
อืม
บามสิรอดนะ เออว่าทำเสียมันบ่ โอ้ดอกงามคักนะ
อืมแตก
บ่แตก
แตกบ่
นั่นบ่ดอกเนาะ
อันน้อยๆนะเอาแน่
ใช่
อ่ะเฮ็ดมันล่มลงมาเนาะ
เอออันนี้เอาอยู่ มันพันลมตัวน้องมันนั่นทีมันเอ็นแต่ว่าอันนี้คือสิบ่ดอกเนาะ
อืม
เอกล่ะ
เปิดของมันเองเด้พี่อะ
แม่นบ่
ปิดแล้วก็เปิด ความแกล้งบ่พอบ่
แต่ดอกนี้มาอ้าง
อ่ะก็ตัดขานำ
อาดเนียนปิ๊กเลยน้อง
เออ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอาบ่
ฮะ
มันคือมีแต่หนอน
คันไม่นอนก็บ่เอาบ่
เอาไว้ให้เพิ่นซะเนาะ
ไว้เพิ่นเป็นเสีย
เป็นเสีย
ตู้หมูสิได้บ่
ได้พุ่น
ว้าวดอกนี้สวยปัดเถอะนางงามเลยล่ะดอกนี้
นั่น พุ่น
เห็นบ่อีตุหมูแล้วเห็นบ่
อืมได้อยู่ นะ อู้เดี๋ยวดอกน้อยมัน บ่ดอกเนาะไว้ให้มันใหญ่
ดอกเอาบ่ คุณโอมันเฮ็ดหาดหลายๆเด้อคุณโอมาเก็บเด้อเอาขึ้นมา
เด้อ
โอ้งาม ได้ได้ช่องเทนน่ะ
อยู่ใต้ขาเธอจ้ะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปให้เบิ่ง
อืม งามอยู่เด้อ
มัน
แม่น
ทุกมือคือไม่เห็น ลูกแอ่
มันอำพราง
มันสิหวานเป็นเห็ดขาว
มันเป็นสีคือใบตอง
เดี๋ยวมันสิหวานเป็นเห็ดคานะมันบ่
อืม
อยู่เนาะเติบอยู่เนาะ
งามงาม เอาบ่ เฮ็ดหา เฮ็ดทานสร้าง อย่าเพิ่ง เบิ่งดูเอาได้ก็เอาบ่บ่ได้ก็บ่
คันคันเอาไปแกงเลยได้อยู่
บ่เอา เอาบ่
เอา
โอ้ยบ่อืดบ่อยากอะไรฟังแล้วสิเอาเนาะ
โอ้ดอกมัน
ง่ายคักบ่
มันจับมันได้อยู่ดอกเพราะว่าอันยัง เพราะว่ามันเฒ่าแล้ว ดอกสวยอยู่นะ อืมนอนกับบ่มี อันจังสี่เอาอยู่ถือใจอยู่จังสี่นะ
ได้ได้ แมน
ผม
อืม
เอ้าอันนี้เป็นยังเนาะ
มันเฒ่าบ่บ่
โอ้ อืมบ่ได้บ้ามึงจะเคลียร์เนาะ
เที่ยวเฮ็ดเพิงขาลายดอกนั่นให้นำหน่อยเด้อ
ใช่
นั่นน่ะ
เออเอาอยู่ดอกนั้น
จากเอา
ดอกนั้นเอาไปแจงเต็มกันมันได้หลายให้เปิดง่ายหลายดอกแล้วเนาะ
อืม
อย่าเพิ่มเด้อใจเย็นๆนะ
บ่เคยเฝ้า
อันนี้ก็เอาตีมี อันนี้เอาได้ป่ะเนี่ย ได้อยู่
ได้อยู่พอส่ำนั้นล่ะ
อันนี้อันนี้บ่ดอกเนาะ
เออ อยากได้เห็ดผึ้งขาลายดอกเนี่ย ผึ้งขาลายจั่งใดมันก็บ่มีหนอนอะ นะ
อืม เปิดไฟตลอด
เออเนาะ
เห็ดตานี่ยังบ่แห้งเว้ย
ป่านั้นแห้งๆเนาะ
เห็ดปลานั่นแห้งก็จังเขาตากแดดไว้นี่แหม
บ่
อืม เนาะ
อืม
อืม แซ่บๆเลยควัน
แซ่บ
กูสิเกลียเปิดกล้องมาได้แฟตขึ้นมาบัดนั้นเด็กเห็นมาดอกนั้นอ๋อก็งามแต่กวน
เอา เพียปานนี้บ่เห็นก็สิว่าจั่งใดเนาะ
จักแล้วเสียตาบอดดอกนี้
อะ อ๋อมันตายแล้ว
อู้มึงดูหาใหญ่ดีเนาะ
มันมรณะ อืม
พี่น้อง
ป้าสดๆอยู่เนาะ
สดๆเป็นเตียง ได้อยู่พี่มาพี่มาพี่มาพี่ จังสิแต่ปลาเฮาปลา ปลานี่พี่น้องเฮามันหลาย
โอ้ ย
มันก็ได้เด้อล่ะเนาะ เสียนะ
อืม
อย่างงามเด้ได้เดียงเลยเด้นี่ นั่น
อืมไม่แตกพร้อม
ฮอด ฮอดขาด นะ
อืม
ว่า
เคี่ยวนึงหั่นล่ะเห็นมันตรงๆขึ้นมาก็เลยเคี่ยวมัน
ดี มัน มันมันสีขาวเนาะมันหายากเนาะ
หัวซักหัวขวมเลย อืม
โอ้มันถึงน้ำมันก็อันมันมันมันเหลวอือ
มันชื้น
นี่ถาดอันนี้แซ่บเด้ออันอันอันหนาบ่ด้านอันหนาบ่มนนี่ ว่ามันแมงบง
เท่าบ่
บ่ ได้อยู่
เอาค้านบ่คะ
ฮะ
เอาค้านบ่
บ่ได้ล่ะดอกมันก็เอาได้
เอาบ่
บ่ละ นี่ล่ะเขาว่าลงทุนระยะสั้น <laughs>
หมายถึง
มาถึงเอาผัวเฒ่าตายไว้ก็รวยจ้ะ
ฮะคือวางซั่น
แต่แปล แต่แปลว่าลงทุนระยะสั้นบ่ไปเนาะทางนี้บ่เขาบ่เบิ่งแก๊กเทีย
โอ้ยพี่ยามันคือเป็นแบบนั้น
สรุปแล้วมันก็เลยเป็นจังซี่เนาะ
อืม
แต่มันก็เอาได้อยู่
เอาบ่ได้ก็บ่เอา
เฮ้ยบ่บ่ได้อือ
บ่ต้องเอาดอกเอา เฮาล่ะบ่ย่างมาเบิ่งมันละเฒ่าหมด
ดอกนั้นเนี่ยขานบ่ได้บ่ โอ้ยเสียดายเนาะป่านี้เนาะ
อืม มาเบิ่ง
คน ได้อยู่ดอกเนี่ย
ก็ป่าเข้ามาประจำล่ะแต่เราก็บ่ได้ย่างเบิดซุหม้องเดะ
แต่เขาบ่แวะมานี่เนาะ
เอาเอาเฮ็ดหานะมา
มานี่มาพี่ อันนี้หวะ
แม่น มันเป็นเพมูตุงใหญ่ แต่มันดอกน้อยอยู่ ได้ดอกเดียวอ่ะ
ได้ดอกเดียวสีมันบ่คือกัน
เอาแสดงว่าอันใดกินได้ไหม
อันนี้กินแซ่บอันนี้ก็ได้อันนี้จะรสชาติ คล้ายๆเห็ดข่านิดนึงแต่อันนี้แซ่บ
เหรอ เหรอ
อันนี้เป็นที่กินแซ่บเลยนะนี่
บ่เอา
นี่หนาจังสิ
เอาไปแกงลองเบิ่ง
เอออันนี้อันนี้มันสิเฮิ่นแกหาดจาก ที่เห็ดข่านิดนึงอันนี้สิบ่เฮิ่นเอออันนี้สิแซ่บ
เหรอ อืม น้ำเนี่ย
น้ำอยู่ในตีนนี่แหละ
เจ้าไปใส่ถุงเท้าบ่
บัว
อ๋อ
มาหา มันฝนถือฝนเนาะไม่ได้สิไอแหละเนาะ
มันได้ชื่น
โมนี่ควัน โมนี่หลายเนาะจะดอกใหญ่ๆ
ว่าไป
ก็จังสี่ล่ะมันก็สิเบิดแล้วเนาะปลานี่เนาะมันเกิดแต่โดนแล้วเนาะ
ก็ได้อยู่
เกิดแต่โดนมันเกิดแต่ก่อนหมู่นะเห็ดปลานี่ เนาะ โอ้ยมันถือฝนแล้วมันกรอบ
โอ้ยพี่ยา
มันถือฝนแล้วมันกรอบโพด
นี่นี่แวะมานี่ หุ่นจุ่มหนึ่ง
ใช่
โอ้
ไป เสียงเบาเป็นตะไลใช่ปะ
หลายแต่ดอกหน่อย
เอออันนี้เอาไปได้ดอกเนาะไม่ตะขา
มุนบ่ พี่ยามันอยู่ใต้ใต้มอสเด้
โน่บ่ได้เนี่ยไม่ตะขา
พี่เด้อันนี้เด้
อันนี้ได้อยู่ แต่อันนี้มันมีตะขาบ่เอามันดอกมันเป็นเสีย
แม่นหวะ
เออเสียสายแล้วดองมันซะเห็นบ่ไม่จะเป็นหยัง
ลองเปิดเบิ่ง เจ้าเฮ็ดมันหักเนาะ
โอ้ยมันหัก
งามอยู่เด้อเนาะ
งามอยู่แต่ว่ามัน
มันชุ่มโพดบ่
อืม โอ้ย
ทำไมคุณน่าสงสารจังเลย เห็ดหาด มาพี่ใกล้ๆเนี่ยไหม <laughs> ได้บักหลวงบักหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ละลายอยู่
ไปนะ ตาดอกงาม
เห็ดเพิงก็ได้เห็ดหาดอันนี้แซ่บ
อืม
อืม
พอเต็มไปต่อตอนสิเอาห้างสิมาเอามา
บ่เอาเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ
จ้า
ฉันตัวเนาะสิว่างไหน
<laughs> ก็เรียกเบิ่งกล้องน้ำได้ไหมล่ะ <laughs> เออ
<laughs> อะไรก็จะนั่นตัวเนาะ
เดี๋ยวใครพอกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ